เครื่องบิน Aero แอล สามสิบเก้า แซด เอ Albatros ของกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Blade สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความคลาสสิกและการพัฒนาอย่างทันสมัยในโลกขององค์การฝึกบินด้วยเครื่องบินเจ็ตและภารกิจโจมตีเบา แม้ว่าเครื่องบินสมัยใหม่จะเป็นที่พูดถึงมากกว่าแต่ แอล สามสิบเก้า แซด เอ ก็ยังคงรักษาชื่อเสียงในฐานะเครื่องบินที่เชื่อถือได้และมีความอเนกประสงค์สูง การที่กองทัพอากาศไทยเลือกที่จะปรับปรุงและอัปเกรดเครื่องบินรุ่นนี้ให้เข้าสู่โครงการ Blade สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นถึงคุณค่าในการใช้งานและความสำคัญต่อยุทธศาสตร์ทางอากาศในระยะยาว แอล สามสิบเก้า แซด เอ ถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกในอดีตประเทศเชโกสโลวาเกียโดยบริษัท Aero Vodochody และถูกนำมาใช้ตั้งแต่ยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รุ่น ซี เอ ถูกออกแบบเพิ่มเติมให้รองรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน มีจุดติดอาวุธภายนอก และโครงสร้างลำตัวที่แข็งแรงขึ้น ซึ่งทำให้มันเป็นมากกว่าเครื่องบินฝึกบินทั่วไป กองทัพอากาศไทยเห็นถึงคุณสมบัติที่โดดเด่นนี้จึงนำ แอล สามสิบเก้า แซด เอ เข้ามาใช้ในการฝึกนักบินและสนับสนุนการรบตั้งแต่อดีต และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ภายใต้ Blade สองพันยี่สิบหก นี้เครื่องบินรุ่นดังกล่าวถูกพัฒนาใหม่อย่างสมบูรณ์เพื่อรองรับภารกิจในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในรุ่น Blade สองพันยี่สิบหก การอัปเกรดที่สำคัญได้เกิดขึ้นภายในห้องนักบินทั้งหมดโดยมีการติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลแบบ Glass Cockpit ซึ่งรวมถึงหน้าจอมัลติฟังก์ชัน ระบบนำทาง จี พี เอส และเครื่องมือบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สิ่งเหล่านี้ทำให้นักบินสามารถฝึกบินในสภาพแวดล้อมที่คล้ายกับเครื่องบินขับไล่ชั้นสูง เช่น Gripen C หรือ เอฟ สิบหก ได้ง่ายขึ้นห้องนักบินยังได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยด้วยเบาะดีดตัวรุ่นใหม่ระบบออกซิเจนแบบพัฒนาทำให้ปลอดภัยขึ้นในการบินที่ต้องใช้แรง G สูง การอัปเกรดของ Blade สองพันยี่สิบหก ไม่ได้หยุดอยู่แค่ซอฟต์แวร์หรือระบบควบคุมเท่านั้น ตัวเครื่องยังได้รับการเสริมโครงสร้างด้วยวัสดุผสมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพื่อเพิ่มความทนทานและลดภาระเมื่อนักบินทำการบินที่ต้องใช้ความเร็วและแรงกดดันสูง พื้นผิวอากาศพลศาสตร์ถูกปรับแต่งให้เหมาะสมมากขึ้นทำให้ แอล สามสิบเก้า แซด เอ มีความคล่องตัวและตอบสนองต่อการควบคุมได้ดีขึ้นระหว่างการบินฝึกซ้อมในรูปแบบขององค์การต่อสู้อากาศหรือการหลบหลีก อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของรุ่น Blade สองพันยี่สิบหก คือระบบคอมพิวเตอร์ภารกิจแบบใหม่ ที่มาพร้อมกับระบบจัดการอาวุธแบบดิจิทัล ซึ่งทำให้เครื่องบินสามารถบรรทุกและปล่อยอาวุธนำวิถีที่แม่นยำ เช่นระเบิดเลเซอร์และขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้น สิ่งนี้ทำให้ แอล สามสิบเก้า แซด เอ ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินฝึกอีกต่อไป แต่กลายเป็นเครื่องบินโจมตีขนาดเบา ที่สามารถใช้งานได้จริงในภารกิจต่อต้านการก่อความไม่สงบ การสนับสนุนภาคพื้นดิน และปฏิบัติการเชิงยุทธวิธีขนาดเล็ก ระบบสื่อสารของ แอล สามสิบเก้า แซด เอ Blade สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดให้รองรับการเชื่อมต่อแบบเครือข่ายการรบ สามารถรับส่งข้อมูลแบบเข้ารหัสและประสานงานกับเครื่องบินลำอื่นได้แบบเรียลไทม์ ทำให้สามารถทำงานร่วมกับกริปเพนหรือ เอฟ สิบหก ได้อย่างไร้รอยต่อนักบินสามารถรับข้อมูลการรบคำสั่งและสถานการณ์โดยรวมได้ทันทีในขณะบิน ช่วยเพิ่มความคล่องตัวและการตัดสินใจในสนามรบ เครื่องยนต์ Iveco เอ ไอ สองห้า ที แอล ของเครื่องยังคงเป็นหัวใจหลักขององค์การขับเคลื่อน ซึ่งแม้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างมากนัก แต่มีการปรับปรุงระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ให้แม่นยำยิ่งขึ้น การใช้เชื้อเพลิงที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้สามารถบินได้ต่อเนื่องยาวนานขึ้น เหมาะสมกับการฝึกและปฏิบัติการในสภาพอากาศเขตร้อนของไทย ซึ่งเครื่องยนต์นี้มีประสิทธิภาพสูงและมีความทนทานเป็นพิเศษ ในด้านอาวุธ แอล สามสิบเก้า แซด เอ Blade สองพันยี่สิบหก ยังคงติดตั้งปืนใหญ่อากาศ จี เอส เอช ยี่สิบสาม แอล ขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ใต้ลำตัวพร้อมพิสัยในการยิงที่แม่นยำและรองรับอาวุธหลากหลายเช่นจรวดแบบไม่ไกด์ ระเบิดทั่วไป และอาวุธอัจฉริยะในอนาคตในภารกิจฝึกบินเครื่องสามารถติดตั้งถังน้ำมันเสริมและอาวุธจำลอง เพื่อสร้างสถานการณ์การรบจริงให้นักบินฝึกได้ใกล้เคียงกับของจริงที่สุด พิสัยการบินที่ยาวนานและความยืดหยุ่นของภารกิจได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมด้วยการปรับปรุงระบบเชื้อเพลิงและการวางแผนการบินแบบทันสมัย ทำให้นักบินสามารถทำภารกิจที่ประกอบด้วยหลายขั้นตอนภายในเที่ยวบินเดียว เช่นบินลาดตระเวนต่อสู้ทางอากาศและโจมตีภาคพื้นทั้งหมดนี้เพิ่มประสิทธิภาพในการฝึกและการปฏิบัติงานในพื้นที่จริง ฝ่ายช่างเทคนิคภาคพื้นดินยังได้รับประโยชน์จากระบบวิเคราะห์ความขัดข้องใหม่ ซึ่งสามารถเข้าถึงข้อมูลผ่านแท็บเล็ตได้ทันที ทำให้สามารถวินิจฉัยปรับปรุงและซ่อมแซมเครื่องได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาในการหมุนเวียนเครื่องและเพิ่มความพร้อมใช้งานในการฝึกบินและภารกิจต่างๆ แอล สามสิบเก้า แซด เอ ยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ต่อกองทัพอากาศไทย ในฐานะเครื่องบินที่ฝึกนักบินมาแล้วหลายรุ่น มันเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างอดีตและอนาคต นักเรียนการบินจะได้เริ่มต้นเส้นทางนักบินในเครื่องนี้ ขณะที่ครูฝึกผู้มากประสบการณ์ยังคงใช้มันในการปลูกฝังทักษะการบินขั้นสูง Blade สอง พันยี่สิบหก คือการต่ออายุบทบาทนี้ให้ทันยุคสมัย ในภารกิจจริงโดยเฉพาะทางภาคใต้หรือพื้นที่ชายแดน เครื่องบินรุ่นนี้ได้พิสูจน์ความสามารถในการลาดตระเวน ให้ข้อมูลข่าวกรองทางสายตาและโจมตีแบบแม่นยำได้อย่างยอดเยี่ยม สัญลักษณ์ธงชาติไทยที่ปรากฏอยู่บนหางเครื่องและลำตัว จึงไม่ใช่แค่เพียงการตกแต่งแต่เป็นสัญลักษณ์ของอธิปไตยความกล้าหาญและการปกป้องประเทศอย่างภาคภูมิ ผู้ชม